สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะครับเช้านี้ก็จะพาไปเก็บเห็ดต่างพื้นที่เนาะครับ ไปอีกอำเภอหนึ่งของจังหวัดลำพูนนะครับ กะอำเภอบ้านธิเนาะครับ ไปครับ เดี๋ยว ไปเบิ่งนำกันเนาะครับ ว่าเห็ดทางพุ่นมันจะออกบ่เนาะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมก็ไป กะเคยไปอยู่เนาะครับ แต่ ต้นเดือนสิงหานะครับ มาครับไปเบิ่งเห็ดนำกันเนาะครับ ช่วงนี้ฝนกะตกลงมาซุมื้อเนาะครับ ตกแบบต่อเนื่องเลยครับ เห็นภูเขาลูกทางหน้าบ่ครับ นั่นก็คือวัดดอยติครับก็จะมีรูปปั้นองค์ใหญ่ของ หลวงพ่อครูบาศรีวิชัยประดิษฐานอยู่หั้นเนาะครับ ตรงไปก็จะไปลำปางครับ เลี้ยวซ้ายครับ เป้าหมายที่จะไปเก็บเห็ดเนาะครับ ทางหน้านี่ก็คือถนนเส้นหลักครับ ถนนซุปเปอร์ไฮเวย์เชียงใหม่ลำปางครับ ติดไฟแดงครับ ตรงไปนี่ก็จะไปตัวเมืองเชียงใหม่เนาะครับ เลี้ยวขวาครับก็จะเป็นเป้าหมายครับ กะมาฮอดแล้วเนาะครับ พุ้นครับ เดี๋ยวไปก็พ้อแล้วครับ เห็ดตะไคดอกบานครับ ออกอยู่หม่องแปนๆ เลยครับนี่ หม่องทางย่างตัวนี้ครับ เห็ดตะไคดอกตูมครับ ดอกตูมดอกนี้ออกอยู่ข้างโพนครับ เห็ดนาแลครับ สองดอกนี่ครับ บางดอกผมกะบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะครับ แต่ว่ากะพอได้เก็บอยู่ครับ กะออกห่างๆ เนาะครับ คือจั่งเห็ดมันสิวายดอกครับทางนี้ ดอกนี้เห็ดดินครับ อยู่ข้างเทิงเห็ดบ่ค่อยออกครับ กะพ้อห่างๆ แหน่เนาะครับ ส่วนหลายกะมีแต่เห็ดดิน เห็ดหน้าแลครับ เห็ดละโงกบ่ออกครับ เห็ดตะไคก็ได้หว่างดอกสองดอกครับ ซุเทื่อมาทางนี้จะได้เห็ดละโงกเนาะครับ แต่ว่ามารอบนี้บ่ได้ครับ เดี๋ยวกะจะย่างลงไปหาทางล่างเนาะครับ หาทางพื้นราบเอาครับ ปีนภูเอา บรรยากาศดีเด้อครับ เทิงภูเทิงดอยครับนี่ นี่ครับ กะพอได้แกงอยู่เนาะครับ ส่ำนี้ก็ได้ ครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่แบบว่าออกมาเก็บเห็ดต่างพื้นที่เนาะครับ ต่างอำเภอ ปกติผมจะเก็บเห็ดอยู่เฉพาะเขตอำเภอเมืองเนาะครับ ป่าแถวๆ ใกล้ๆ หอพักนะครับ ใกล้ๆ บ้านพักเนาะครับ กะลองมาเบิ่งเนาะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เคยมาป่านี่อยู่ครับ แต่เดือนที่แล้วเนาะครับ รอบตะกี้อะมาได้เห็ดละโงกครับ มารอบเนี้ยล่าสุดนี่เดือนกันยานี่ เห็ดละโงกบ่ออกครับ เห็ดตะไคก็ออกบ่หลาย ส่วนหลายก็จะเป็นแต่เห็ดดินกับเห็ดหน้าแหล่เนาะครับ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าฝนมันตกดูก็เป็นไปได้เนาะครับ ฝนมันตกดู ดินมันชื้นเกินไปนะครับ เห็ดมันก็เลยออกบ่ค่อยหลาย ออกหลายเป็นบางเห็ดเนาะครับ ครับ จั่งใดผมก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปเก็บเห็ดเนาะครับ คลิปนี้ก็มาเก็บไกลครับ มาเก็บไกล แต่ว่าถือว่าคุ้มบ่ กะบ่คุ้มปานใดเนาะครับ บ่คือรอบก่อนที่เคยมาครับ เดี๋ยวไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะครับ คลิปนี้ผมกะขอตัวกลับก่อนครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ